ดูลิซ่าทำอะไร ลิซ่าตัวอะไรอะ ฮะ โอ้ย ไปเลยเลยลิซ่าอะไร ทำอะไรเนี่ย เอาตัวอะไรมาเนี่ย โอ้ย มึงนี่ ไปแกล้งพี่เขาทำไมล่ะ ไปไหน ลิซ่า ไปเอาตัวอะไรมาเล่นเนี่ยฮะ ฮะ ลิซ่า ทำไมไปเอาตัวอะไรมาเล่นเนี่ย ไม่ได้เรื่องนะเราเนี่ยตัวใหญ่เกินไปแล้วนะ โอ้โหนี่มาจากไหนเนี่ย กินไข่ไก่พ่อหมดแล้วมั้งเนี่ย ลิซ่า ลิซ่า เอาตัวอะไรมาเล่นเนี่ย ดูลิซ่าไปเอาตัวอะไรมาเล่น เรียกตัวอะไรอ่ะ เอามายังไงแล้วเนี่ย ฮะลิซ่า ลิซ่าไปเอาตัวอะไรมา ขึ้นไปหาบนต้นกอไผ่มาแน่ๆแล้วเนี่ยเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันจะไข่ตามโพรงไผ่ ใช่ไหมลิซ่า เอาตัวอะไรมาเล่นเนี่ย โอ้โห ไม่ได้เรื่องนั้นเราเนี่ย ตัวนี้เพราะว่าอย่าไปเอางูเห่ามานะ งูเห่าอะไรแย่เลย ลิซ่า เอาตัวอะไรมาเล่นเนี่ย ใหญ่เกินไปแล้วเอาตัวเล็กๆดิ หาหนูไปเอาตัวอะไรมาเริ่มเลย เอ๊ลูกสาวตาออดเนี่ยไม่ไหวแล้วนะ โอ้ย เพลียเลย เยอะกันไปเยอะกันมาเพลียเลยไปไม่ไหวแล้วเนี่ย ลิซ่าเอาตัวอะไรมา เนี่ยอาการเป็นสัตว์มาอีกแล้ว นี่คือแมวเป็นสัตว์ครับ เกือกทิ้งกลิ่น เอาแล้วเราจะได้เลี้ยงหลานแล้วเนี่ย ลิซ่า ไม่ไหวนะพ่อไม่เอาแล้ว ไม่ไหวแล้วเนี่ยอาการแมวเป็นสัตว์เนี่ย ต้องไปซื้อยาคุมให้กินแล้ว แมวถ้าแมวใครเป็นเงี้ยนะ ไปนอนเกือกกิ้งเช็ดตัวเงี้ยแสดงว่า แมวเป็นสัตว์ ทิ้งกลิ่นให้ตัวผู้มา ดีนะเมื่อคืนนอนในมุ้ง